อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับการ์ดนักฟุตบอลนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นใบลายเซ็น on card ของรุ่นนี้ก็ไม่เชิงนะ เพราะว่า ต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยผมได้การ์ดใบนี้มาเนี่ยด้วยความที่เราไม่รู้เราไม่ได้มีประสบการณ์แล้วกันนะครับอืมก็เหมือนน่าจะเป็นแบบ feel แบบการ์ดอาจจะไม่ได้ไม่ได้แท้เนี่ยลายเซ็นของ Shinji Kagawa นะครับแต่ถ้าไปดูตามลายเซ็นของคากาวะจริงๆเนี่ยลักษณะลายเซ็นจะไม่ใช่แบบนี้นะนะครับ ถ้าดูจริงๆนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะอาจจะตัดคลิปรูปลายเซ็นคากาวะแนบไปด้วยนะครับน่าจะได้เห็นกันว่าเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ นี่นะก็ใบนี้ฮะ ตอนนั้นด้วยความไม่รู้เราก็ซื้อมาเนาะ ถ้าเป็นลายเซ็น on card เนี่ยมันลักษณะหมึกมันน่าจะแบบต้องชัดเจนกว่านี้นะ เออมี <laughs> อันนี้รอยลบ ก็ยังคือแบบขนาดรูดก็คือยังลบไม่ออกนะครับ และการ์ดคือแบบ มัน นะ มันเรียกว่าอะไรสัมผัสการ์ดมันก็แบบไม่ใช่กับการ์ดแบบอย่างมันเป็นของฟูเดล่านะรุ่นเนี้ยเออแต่การ์ดมันน่าจะหนากว่านี้ไหมฮะแล้วก็ดูด้านหลังฮะ ฟูเดล่านะครับ มีนี่ด้วยนะสี่สิบห้านะ of เจ็ดสิบห้าเป็นใบที่เจ็ดสิบห้าเลยนะ แต่ลักษณะความคมชัดของของการ์ดใบนี้เนี่ยก็อาจจะแบบ ไม่ ไม่ได้คมชัดมากนะหรือไม่ได้คมชัดเลยตรงตัวฟูเดล่านะ เนี่ยเห็นไหมฮะ อืมซึ่งตอนนั้นได้มาต้องบอกก่อนเลยตอนนั้นได้มาเนี่ยคือไม่รู้เลยนะครับเราไม่ได้มีประสบการณ์ไงพอเฮ้ยเอามาแล้วก็ลองสอบถามกับพี่ๆในกลุ่มหลายๆท่านเนาะเออตอนแรกเขาก็บอกเอ้ยเป็น on card นะอะไรนะเออแต่พอเรามาจับสัมผัสจริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะครับอืมซึ่งการ์ดใบนี้บอกแล้วผมไม่ได้ขายนะ ผมไม่ได้ขายนะคือผมเคยขายไปครั้งหนึ่งแล้วเอ้ยลูกค้าก็บอกเอ้ยมันเหมือนไม่ใช่เนาะผมก็บอกเออ เราก็งั้นงั้นก็ให้เขาส่งคืนเรามาครับก็ส่งคืนเรามาครับผมก็ทำการโอนเงินคืนออกไปอันนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์แล้วกันด้วยความที่เราไม่รู้เนาะ ในรุ่นนี้นะครับเผื่อท่านใดอยากเก็บการ์ดแล้วเฮ้ยอยากได้ใบลายเซ็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนี่ถือเป็นประสบการณ์เนาะคือ นี่ครับที่เคย ผมก็ดูเว้ยไม่ทำไม on card มันแปลกๆเนาะเออมันความคมชัดหรือความ ที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยแล้วข้างหลังมันดูแบบ สีมันไม่เข้มเลยตัวตัวตัวโลโก้ฟูเดล่าฮะมัน ไม่คมไม่คมชัดเลยอ่ะเออนะฮะ ก็เลยแบบเอ๊ะมันแปลกๆอะถ้าเปรียบเทียบอะผมให้ดูใบเนี้ยฟูเดล่าใบเนี้ยของคาเซโร่นะ ถ้าท่านดูว่านี่นะ เห็นปะความคมชัดมันซึ่งแตกต่างนะฮะดูตัวโลโก้ก็แบบเนาะ นี่ฮะเออคือการ์ดก็จะฟูเดล่าเนี่ยการ์ดมันจะหนาๆโฟกัสไม่เอ่ยอ่ะเนี่ยมันจะค่อนข้างหนาๆนะซึ่งเปรียบเทียบกันแล้วคือแบบ นิดหนึ่งนะฮะเออเนาะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่แต่คือก็จะดูแบบนะ เนี่ยนะครับนะก็เก็บไว้ครับผมก็ไม่ได้เอาไปปล่อยต่อหรืออะไรก็เก็บไว้นะครับเพราะว่าเออเราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์และคือหรือว่าได้เรียนรู้กับการ์ดเนาะบางทีการ์ดก็มีแท้บ้างไม่แท้บ้างตอนนั้นเรายังประสบการณ์ยัง ยังไม่ค่อยได้มีมากเท่าไหร่นะครับ ในการซื้อการ์ดดูการ์ดเนาะนะครับ ก็อันนี้ก็เอามาแบบมาดูถ่ายทอดเป็นแบบ บอกประสบการณ์แล้วกันนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังสะสมการ์ดนะฟุตบอลชื่นชอบอะไรเงี้ยเอ้ยใบใบลายเซ็นเป็นแบบไหนยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เอามาให้ให้ดู นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะครับและได้เรียนรู้เอาไว้นะครับ นี่นะฮะ โอเคนะฮะเนี่ยใบนี้ผมได้มาราคา ก็อยู่ประมาณสักเจ็ดแปดร้อยนะ ประมาณนั้นนะฮะช่วงนั้นเจ็ดแปดร้อยนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะที่ซื้อมาด้วย นะครับตอนนั้นนั่นเองนะอืม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็เอาเป็นประสบการณ์นะครับเผื่อท่านใดได้ชื่นชอบนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับเผื่อจะมีการ์ดใหม่ๆเข้ามานะครับ อาจจะเป็นใบลานบ้าง ชิ้นส่วนผ้าบ้างนะครับ เป็นใบลายเซ็นอะไรเงี้ย ผมก็จะมารีวิวนะครับ ก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็งั้นไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ